ITCORNER.
ค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะสำหรับช่วง IT Tip ค่ะ เคล็ดลับดีๆที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
แม้ว่าในปัจจุบันจะมีแอปพลิเคชันตกแต่งภาพมากมายบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต แต่หลายๆคนก็ยังคงเคยชินกับการตกแต่งภาพด้วย Photoshop บนคอมพิวเตอร์อยู่ วันนี้ IT Tip จึงขอนำเสนอมหัศจรรย์ นิ้วสั่งได้ ให้คุณเนรมิตภาพถ่ายด้วยปลายนิ้วบนแท็บเล็ตด้วย Photoshop Touch กันครับ Photoshop Touch รองรับการสั่งงานด้วยนิ้วมือผ่านระบบ Finger Gesture ให้คุณรวมภาพบนเลเยอร์ เพิ่มเอฟเฟกต์ แชร์ให้กับเพื่อนและครอบครัวผ่านทาง Facebook รวมถึงการบันทึกเพื่อนำไปตกแต่งเพิ่มเติมลงบน Photoshop CS5 ด้วยนะครับ โดยแอป Photoshop Touch นี้รองรับการทำงานบนแท็บเล็ต Android เวอร์ชัน3.1 หรือสูงกว่า และมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีหน้าจอขนาด 8.9 นิ้วขึ้นไป ความละเอียดขั้นต่ำของหน้าจอ 1280 x 800 พิกเซล สำหรับ iPad นั้นจะต้องมีกล้อง นั่นหมายความว่า iPad 1 ใช้ไม่ได้ จะต้องใช้งานบน iPad 2 และ The New iPad ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS 5 ขึ้นไปเท่านั้นครับ บน Photoshop Touch คุณสามารถทำงานกับเครื่องมือต่างๆของ Photoshop ในรูปแบบของแท็บเล็ต นั่นคือ ทุกคำสั่งสามารถใช้นิ้วมือสัมผัสสั่งงาน ในบางคำสั่งนั้น ง่ายและสะดวกกว่าการใช้เมาส์เสียอีก โดยสามารถจัดการภาพ ตกแต่ง ใส่เอฟเฟกต์ ใช้กล้องบนแท็บเล็ตถ่ายภาพ และเติมเลเยอร์ลงไป หรือเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพเพื่อตกแต่งและจัดการภาพด้วยก็ได้ครับนอกจากนี้หากใครต้องการแชร์ภาพหรือค้นหาภาพจาก Google ก็สามารถทำได้บนแอปพลิเคชันเลย รวมไปถึงการแชร์บน Facebook ด้วย และหากใครใช้ Photoshop อยู่แล้ว ก็สามารถซิงค์ผ่าน Creative Cloud และสามารถเปิดเพื่อแก้ไขต่อใน Photoshop บนคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันครับสำหรับคนที่ทำกราฟิกหรือตกแต่งภาพเป็นประจำ อาจจะมีคำถามว่า พวกเครื่องมือต่างๆบน Photoshop มาอยู่บนแท็บเล็ตแล้วจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ สามารถใช้งานได้โดยแทบไม่แตกต่างจากบนเครื่องคอมพิวเตอร์เลยครับ ทั้งคุณสมบัติ Layer Selection Tools Adjustment และ Filter เพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้กับภาพ และยังสามารถเลือกใช้ New Scribble Select เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการในแต่ละส่วนของภาพได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ ใครที่จะต้องนำภาพจากแหล่งต่างๆ มาใช้งาน ก็สามารถเลือกภาพจากโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ค้นหาภาพออนไลน์จาก Google Image Search หรือใช้ข้อมูลซึ่งดึงมาจาก Live Feed ของกล้องบนแท็บเล็ตก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เนรมิตได้ด้วยปลายนิ้วของคุณ ด้วย Adobe Photoshop Touch นี่เองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผู้ที่ชอบถ่ายภาพและตกแต่งภาพ ก็คงจะถูกใจกันอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ ขอให้สนุกกับการแต่งภาพบนแท็บเล็ตนะครับ